สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้าวันนี้เด้อพี่น้องเด้อเช้าวันพฤหัส มาเข้าเวรพี่น้องมาเข้าเวร เฮ็ดงานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานอยู่ทั้งอัน โรงงาน ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์พี่น้อง สกลนครสอง อยู่บ้านอยู่บ้านเดือแหละพี่น้องฉีดมันก็อยู่เลาะบ้านเดือนี่แหละแต่ว่า โรงงานน่ะตั้งอยู่บ้านดอนตาลพี่น้องหมู่สิบเอ็ด อำเภอตำบลมงโคนอำเภอมงโคน จังหวัดสกลนครผมก็คน บ้านทาราดดอนตาลนี่แหละแต่ก่อนน่ะอยู่บ้านทาราดพี่น้องบัดนี้พื้นที่เขาเจ้าแบ่งปันใหม่ มันก็เลยมาขึ้นบ้านดอนตาล ก็เลยมาได้เฮ็ดงานอยู่นี่พี่น้องเฮ็ดงานอยู่โรงงานไฟฟ้า เป็นมาหลายปีเด้พี่น้อง เป็นเมื่อมาเกือบสิบปีแล้วเด้ มื้อนี้มาเข้าเวรพี่น้อง มาเข้าเวร สุบเพิ่นบ่อยู่ สุบเพิ่นมัน ไปหาหมอ เจ้าของก็ต้องเลยมาอยู่แทนสุบพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปงัว แต่เก่าก็ไปคู่มื้ออะไรพี่น้องยามมื้อเช้าออกจากเวรก็ไป แต่ไปตามตลาด โคกระบือ ไปถ่ายสัมบันสัมผัส สำรวจราคางัวแต่ว่าสำหรับมื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้อง ติดเวรเข้าเวรเด้อพี่น้องเด้อจะจังไดเข้าเวรเพราะว่าเฮามีหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ซะก่อน อันมื้อหน้าจัง ได้ไปพี่น้องแต่สำหรับมื้อนี้ สุเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง แต่ว่าก็ยัง คิดฮอดพี่น้องคือเก่าล่ะพี่น้องมันเฮามันเคยเฮ็ดกับงัวกับควาย เห็นพ่อค้ายามมื้อเช้าเห็นเกษตรกรมาหาเลาะซื้องัวซื้อควายก็ได้คุยได้พูดคุยกันได้ถามถามไถ่กันพี่น้อง ก็หลายคนอยู่ผมไปอันทายตามตลาดก็พี่น้องแฟนคลับก็โอ้หลายเด้อพี่น้องมาทักทายหลายอยู่ ดีใจอยู่พี่น้องเกษตรกรมาพ้อกันเห็นกัน ให้คำแนะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พอไอ้ม่นก็ให้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมฟาร์มหรือว่าไปส่งมันไปส่งหญ้าก็ได้ไปแนะนำอยู่พี่น้องไปแนะนำอันพี่น้องเกษตรกรผู้มือใหม่ๆเลี้ยงยังบ่เข้าใจก็ได้แนะนำกันอยู่ ก็อย่าว่าพอวิมลเว้าหลายเด้อพี่น้อง ก็ แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเกษตรกรผู้มือใหม่ๆได้เข้าใจวิธีเฮ็ดนะพี่น้องแต่ว่าผมก็เฮ็ดมาโดนแล้ว ก็พอเข้าใจอยู่ ก็แนวใดมันมีปัญหาแนวใดเฮาเคยผ่านมาแล้วก็ เนี่ยแก้ไขวิธีแก้ไขแนวใดเฮาก็เอาไปบอกพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรฟัง แต่เรื่องถนัดถนัดของผมพี่น้องก็คือการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ถนัดเป็นเรื่องถนัดอยู่ แล้วก็เรื่องการปลูกหญ้านี่ก็ว่ามัน หนึ่งในตองอูอยู่พี่น้องเพราะว่าหยัง ปลูกหญ้าให้ได้ขายได้นี่ก็ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จเด้ บางคนปลูกหญ้านี่ปลูกแต่แต่เสียให้ควายกินกับงัวกินก็ยังบ่พอนี่ การปลูกหญ้าก็มันยังปลูกปลูกยากก็ยังมันปลูกง่ายพี่น้องแต่ว่ามันต้องมีความเข้าใจในการปลูกหญ้า คันปลูกได้หญ้าได้ให้งัวให้ควายกินได้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ แต่ผมเนี่ยก็ปลูกมาหลายปีพี่น้อง ก็ได้ทั้งขายได้ทั้งงัวให้ควายกินน่ะเหลือให้งัวให้ควายกินนั่นแหละก็ได้ขายพี่น้อง ก็การรายได้จากการขายหญ้าเนี่ยก็ได้ดีเด้พี่น้องได้ดีเด้อันผู้ใดมีทีมีทางหลายๆก็ ลองไปปลูกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตลาดหญ้าก็ยังต้องการหญ้าหลายอยู่หน้าแล้งพี่น้องหน้าแล้งนี่แห้งอันได้ขายดีเพราะว่า เขาเจ้าอ่อนบ่มีหญ้าให้งัวพี่น้องสำหรับคนที่มีเงินเขาก็มีแรงซื้ออยู่เขาก็มาซื้อก็พอได้ขายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ขายดีคือแต่ก่อนแต่ก่อนๆน่ะโอ้ยพี่น้องขายดีได้หญ้านี่ แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นอาหารสัตว์พี่น้องพวกมันมักยีดพวกอาหารเสริมอาหารสัตว์นี่ก็ได้ขายดี จนว่าบ่มีบ่มีสิขายพี่น้อง คือมันมักยีดนี่เดี๋ยวนี้บ่มีเลยเพราะว่ายังโรงงานมันนั่นซื้อมันบ่ได้พี่น้องเพราะว่าปีนี้มันแพง ก็เลยซื้ออันมันบ่ได้ อันมันเขาก็เลยบ่เดินเครื่องก็บ่ได้กากโรงงานเดี๋ยวผมบ่มีจักกระสอบพี่น้องยังรออยู่ เอ่อยังรอเพิ่นอยู่พี่น้องก็สำหรับผู้ใดต้องการมันมันมันมักเย็ดก็รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า โรงงานเพิ่นบ่มีมันแหมเพิ่นซื้อมันบ่ได้ก็บ่ได้เดินเครื่อง เมื่อบ่เดินเครื่องมันก็บ่มีมันพี่น้องเศษกากโรงงานก็บ่มีก็บ่ได้ไปรับมาช่วงนี้ก็อยู่ซื่ออยู่ แต่ว่าฤดูช่วงนี้ก็ตัดหญ้าพี่น้อง มันถึงรอบตัดหญ้าตัดหญ้าส่งพี่น้องเพิ่นอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิไปหนองบัวลำภูพี่น้องไปหลายหม้องอยู่ พี่เขาเจ้าโทรมาสั่งก็ไปพี่น้องไปหลายหม้องอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ บ่ได้ไปพี่น้องบ่ได้ไปตลาดเลยมาคุยเรื่องมาเล่ามาเว้าให้ฟังมาคุยเรื่องการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบรรยากาศนำ ช่วงนี้งัวควายก็ราคาก็ถูกพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ งัวควายก็ถูกก็จะพาขายพี่น้องเอาไว้ก่อน อดใจไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเผาขายเด้คันมันขายถูกตอนมันราคามันถูกมันลงขายมันขาดทุนเด้ ขาดทุนบาดนี้เฮาเลี้ยงก็เออใจออกเด้อบาดนี้ก็อยากเซาอยากเลิกไปมันก็บ่ประสบความสำเร็จจักเที่ยเด้พี่น้องอดเอาก่อน ผมก็ได้ยินข่าวดีอยู่พี่น้องเมื่อวานก็มีทั้งอัน ฝ่ายข้างการเมืองเพิ่นพุ่นล่ะพี่น้องข้างเจ้าหน้าที่ ทางรัฐเพิ่นโทรมาหาผมอยู่เพิ่นอยู่โคราช เพิ่นว่าเพิ่นสิชวนผมให้ผมไปถ่ายไปไลฟ์สดเป็นคอนเทนต์เรื่อง โครงการ วัวล้านครอบครัวพี่น้องอยู่โคราชแต่ว่าผมมันมันไกลบ่มีโอกาสได้ไปดอกเพิ่นว่ามันสิส่งข้อมูลมาให้อยู่ เพิ่นเมื่อวานโทรมาหาผมอยู่ว่าให้ผมไปเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวให้ให้ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้โครงการ โคล้านตัวนั้นมีอยู่ในประเทศไทยเฮานี่เฮาเขาสิเริ่มในเดือนตุลาพี่น้องดำเนินงานดำเนินการเรื่องเดือนตุลา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประชาสัมพันธ์ ให้พ่อแม่พี่น้องอันรู้จัก เพราะว่าโครงการนี้มันสิผ่านทางอัน ทางกองทุนหมู่บ้านพี่น้องเพิ่นสิมีเงินมาเงินมาอันลงมาในกองทุนหมู่บ้านให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านนี่กู้ยืม กู้ยืมไปซื้องัวเลี้ยงอย่างเดียวพี่น้อง จะไปซื้ออย่างอื่นบ่ได้เด้เพิ่นต้องไปซื้องัวอย่างเดียว ซื้องัวเลี้ยงสี่ปีบ่เพิ่นว่า ก็บ่มีดอก ก็ส่งคืนพี่น้อง ถ้าโครงการนี้ออกมาก็งัวมันสิราคาสิขยับเด้พี่น้องเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันซื้อมันมันมีมีคนมาซื้องัวทั่วประเทศ ซื้อพร้อมกันทั่วประเทศ เป็นการแย่งกันซื้อพี่น้องล้านล้านโตล้านครอบครัว แล้วมันก็มีการซื้อขายในประเทศแล้วงัวราคางัวมันสิขยับขึ้น กับพี่น้องเกษตรกรก็อย่าเผาผู้ใดมีงัวก็อย่าเผาขายกักไว้ก่อนพี่น้องเลี้ยงไว้ก่อนกักไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอโครงการออกโครงการออกก็ราคางัวมันสิขยับพี่น้องเกษตรกร เฮานี่ ให้รอไว้เลี้ยงไว้ก่อนอย่าเผาขาย แล้วหรือว่าผู้ใด ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวอยากเลี้ยงงัวยังบ่มีทุนซื้อบ่มีเงินซื้อนี่ก็ ให้ไปไปสมัครเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็เฮาสิมีสิทธิ์ยืมกู้ยืมเงินในกองทุนได้พี่น้องเป็นเงินบ่มีดอก แต่ว่าซื้อมาเลี้ยงงัวอย่างเดียวเด้ต้องเป็นสมาชิกของกองทุนหมู่บ้านแต่ก่อนมันผ่านธกสพี่น้อง มันผ่านธกสคือโครงการอันธกสนะพี่น้อง ยืมได้คนละจักล้านคนละงัวคนละห้าโตบ่แต่ก่อนนะ แต่ว่าแต่ก่อนน่ะมันมันธกสซื้อให้ซื้อให้บัดนี้ซื้องัวมันมีปัญหาเรื่องการซื้องัวซื้องัวแบบว่าไปซื้องัวหมันก็มีงัวซื้องัวบ่คัดเกรดงัวนะพี่น้องเพราะว่าเป็นงัวก็เอามาให้เกษตรกรโลดก็ลุบไปหลายรายเด้พี่น้อง จมไปหลายรายเด้แต่ว่าโครงการของโคล้านตัวนี่ที่สิบ่เป็นจังซั่นพี่น้อง สิเป็นในรูปแบบให้ให้เฮางัวเฮาเจ้าเฮาเป็นผู้สมาชิกที่ต้องการงัวให้ไปเลาะเบิ่งงัว มากหลักซี่เอาแล้วเพิ่นสิไปซื้อให้จ่ายเงินให้ แต่มันก็เป็นแต่ละแต่แต่ละกองทุนหรอกแล้วกองทุนเขาเจ้าก็ให้ยืมเงินไปซื้อเองแล้วกองทุนเขาเจ้ารัดกุมแน่เจ้าก็สิ ให้เฮาให้พาเฮาไปซื้อแต่ว่าให้เฮาเลือกเอา แบบธกสนั่นซื้อมาให้นั่นโอ้ยทางบ้านผมก็หลายคนอยู่ไปซื้องัวมันมาเลี้ยงแล้วมันบ่มันมันบ่ได้ลูกก็หลายคนก็ขายถิ่ม นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดสนใจในโครงการนี้ก็ ไปสมัครเป็นสมาชิกอันกองทุนหมู่บ้านเพราะว่าเงินมันสิผ่านทางกองทุนหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนบ่มีงัวมีควายอยากเลี้ยงงัวก็ต้อง สอบถามเบิ่ง เพราะว่าผมก็ยังบ่ได้รายละเอียดคักดอกเพราะว่าเพิ่นยังบ่ส่งข้อมูลให้ผมเพิ่นว่าผมแค่เพิ่นโทรมาถาม ว่ามีโอกาสสิได้ไปร่วมอันประชุมบ่ไปเฮ็ดไปคอนไปไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่โคราชแต่ว่ามันไกลจากผมไปหลาย ผมก็งานงานก็หลายพร้อมก็บ่ได้ไปเพิ่นก็เลยว่าผมสิ ถ้าเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดได้บ่แล้วผมสิส่งเอกสารมาให้แต่ว่าผมก็ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปงัวพี่น้องบ่ได้ไปตลาด ก็เลยได้ข่าวดีๆมาก็เลยมาบอกพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่าผู้ยังบ่มี งัวควายเลี้ยง ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปสอบถามเบิ่งตามหมู่บ้านเฮาแหละพี่น้องกองทุนหมู่บ้าน แต่ว่ากองทุนเพิ่น อันทุกหมู่บ้านนั่นล่ะแต่ว่าโครงการเพิ่นสิเริ่มวันที่หนึ่งตุลาพี่น้องตามผมอันคุยมาหลายหม้อง แต่ว่ารายละเอียดก็ยังบ่บ่บ่ฮู้ชัดคักปานใดถ้าได้ลงรายละเอียดได้ได้รายละเอียดชัดก็สิ เอามาเล่าสู่พ่อพี่น้องฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า งานของมื้อนี้มันก็ต้องข่าวต้อง กรองในจักหน่อยเราจั่งมาเว้าแต่ว่าอันนี้คร่าวๆเพราะว่าเราก็อันนี้ก็สิเป็นเรื่องจริงอยู่ แต่ว่าเราก็ยังบ่ลงรายลงลึกในรายละเอียดซื่อๆพี่น้อง แต่ว่าเรื่องนั้นจริงแหละเพราะว่ามันผ่านครม.เรียบร้อยแล้ว อนุมัติโครงการแล้วรอแต่การดำเนินงานซื่อๆ ก็ ฝากไว้ให้พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวอย่าเห่าขายงัวถิ่มเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงหาหญ้าหาหยังนั่น อาหารให้มันกินให้มันอ้วนอุดมสมบูรณ์ไว้ รอโครงการออกแล้วงัวแล้วมันก็ขยับดอกมันบ่มันบ่ลงไปเรื่อยๆดอกพี่น้องเดี๋ยวก็ขึ้นมาดอกรอโครงการออกก็ขึ้นมา ถ้าผู้ใดยังมีงัวอยู่ก็กักไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนการเลี้ยงงัวนี่ก็ ใช้เวลาในเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าเฮาสิมาเลี้ยงเอาไว้ๆล่ะให้มัน ได้กำไรให้มันร่ำมันรวยแล้วบ่แม่นเด้การเลี้ยงงัวน่ะให้เฮ็ดถูกวิธี เลี้ยงถูกถูกวิธีเลี้ยงให้ให้มันเข้าใจในการเลี้ยงเลี้ยงให้มันเป็นน่ะนะพี่น้องเรามีวิธีบริหารจัดการให้มันดีนะ เลี้ยงงัวนี่ก็ง่ายอยู่เด้ผมว่าตามที่ผมเลี้ยงมานี่ก็ เลี้ยงง่ายอยู่แต่ว่าเฮาขอว่าแต่เฮาอย่าเลี้ยงให้มันเกินกำลังเฮา การเลี้ยงงัวนี่ก็ต้องเบิ่งที่แน่มีที่บ่ มีที่บ่มีสวนหญ้าบ่เฮาก็ต้องศึกษาเรื่องน้ำไปนำพี่น้องมีการ เลี้ยงงัวเขาสิมาเลี้ยงแบบสมัยเก่าบ่ได้เดะ มันเป็นเลี้ยงสมัยใหม่แล้วพี่น้อง เลี้ยงแบบขังกึ่งขังกึ่งปล่อยแต่ต้องมีสวนปล่อยมีสวนหญ้าตัดมามีอาหารเสริมเลี้ยงให้ถึกระบบ ต้องมีระบบน้ำคันผู้ใดบ่มีน้ำก็ต้องเจาะน้ำบาดาลจกสาเจาะน้ำบาดาลเตรียมน้ำไว้ ถ้าเขาสิเลี้ยงแบบลอยๆเลี้ยงคือโบราณแต่ก่อนน่ะมันก็ไปยากอยู่พี่น้องแล้วมันเจอปัญหามาแล้วมันก็ท้อ เมื่อท้อมาแล้วขายออกขายออกแล้วขาดทุนพี่น้องขาดทุนก็ลุบก็ว่าโอ้ เฮ็ดหยังน้อสิได้น้อเพิ่นว่า หนึ่งเลี้ยงก็ต้องเบิ่งศักยภาพของเจ้าของ คนเนี่ยคนในครอบครัวหลายปานใด การมีแรงงานบ่ในครอบครัวเราแล้วคนที่เลี้ยงน่ะ มักบ่แต่มีใจรักกับงัวบ่ลางเที่ยเขาก็ซื้อไปให้เขาเลี้ยง ซื้อไปไปยัดเยียดให้เขาเลี้ยงเขาเจ้าบ่มีใจมักใจรักสัตว์น่ะเลี้ยงมันไปบ่ได้พี่น้องมันไปบ่ได้ ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้กำลังใจอยู่สำหรับคนเลี้ยงงัวลางคนก็เลี้ยงก็ บ่มีปัญหาแต่ละคนก็มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้ออดๆไปก่อนสู้ๆไปพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปตลาดดอกพี่น้องก็มาเข้าเวรเพราะว่าเฮามีงานก็ ก็เข้าเวรเฮ็ดงานไปพี่น้องเฮาก็สิอาศัยทางเดียวบ่ได้ เฮ็ดหลายๆอย่างอันอย่างหนึ่งบ่ได้ก็ได้อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มีขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ